ส้มตำพี่น้องส้มตำขนมจีน อาหารของยายจันทร์วันนี้ กินส้มตำอีกแล้วคุณผัก ผักกระถินริมรั้วจ้าพี่น้อง ผักกระถินกับอันหมากถั่วแห่ บ้านแม่จันเอิ้นหมากถั่วแห่นี่ ทางอื่นเอิ้นหยังบ่รู้เนาะ หมากถั่วแห่ก็เกิดกับธรรมชาติจ้า กินกับแจ่วกับป่นกับตำส้มก็ได้เนาะเอามาพี่น้องหนาวได้มื้อนี้ มื้อนี้หนาวหนาว ได้ใส่เสื้อแขนยาวเบิดมื้อเลย อากาศเย็นอากาศหนาว ใส่ละบาดนี้เอาซ้อนมาเอาไว้ใส่ละพี่น้อง หาซ้อนกับกับส้อมก็บ่เห็นบาดนี้เอามาแล้วเอาไว้ใส่ละ หาบ่เห็นบาดนี้ ของหยิบมาแล้วเมื่อกี้นะโอ้พี่ว่างอยู่พี่พี่น้องพี่ ไปหาซ้อนกับส้อมบ่เห็นพี่ มาจ้ากินด้วยกันนะคะผักก็มีผักกาดแน่ ผักกระถินนี่เก็บมาเมื่อวาน ต้นเพิ่นก็สูงสูงเลย หาไม้ไปต้อยเอา กระถินกระถินบ้านเฮานี่ล่ะกระถินน้อย มากระถินริมรั้ว อยู่ข้างรั้วข้างสวนเนาะ ของผู้ใดเพิ่นก็บ่แพงดอกพี่น้องมากระถินเพิ่นเกิดเอง แกะเอาเม็ดใส่ส้มตำมันค่อยกินง่ายแกะเอาเม็ดใส่ แล้วก็ซดกินโลดมัน ส่งสิแกะยากเนาะเพราะว่าเปลือกเพิ่นแห้ง คันเอาไว้หลายมื้อก็แห้งเด้อพี่น้องเด้อผักก็ได้ อากาศเพิ่นลมพัด ถ้าหน้าหนาวนี่แห้งเร็วเร็วบ่ว่าสิเป็นผ้าเป็นผัก เฮาเก็บมาไว้วางไว้นี่บ่ใส่ตู้เย็นบ่ได้เด้พี่น้อง อากาศเพิ่นแห้ง เฮ็ดให้ผักเฮาแห้งไว เปลือกแห้งแล้วก็แกะยากผักกระถินก็ได้ ผักกาดถินโรยใส่ส้มตำ บางร้านเพิ่นสิกำหว่านเลยเด้พี่น้องเพิ่นตำแล้วเพิ่นสิกำเม็ดกระถิน หว่านใส่ส้มตำเนาะ อันใดแก่ๆก็ปอกง่ายง่ายจ้ะ แกะซะก่อนเนาะค่อยกิน รอกันเด้อพี่น้องรอกันเด้อ รอถ้ากินพร้อมกันแกะเม็ดกระถินใส่ก่อน กินพร้อมยายจันทร์นั่นแหละ เพื่อนๆมากินด้วยเนาะ ขอบคุณในการรับชมผู้ใดเข้ามารับชมคลิปของ ยายจันทร์ channel ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะเปิดค่าการมองเห็น ระบบ ช่วยผลักช่วยดันเนาะช่องน้อยๆให้ได้รายได้นำเพิ่น สร้างรายได้ ขอบคุณนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะ มาดูคลิป คนบ้านๆกินส้มตำแบบบ้านๆบ่ได้อลังการอิหยังค่ะ การอยู่การกินของยายจันทร์บ่มีอลังการจักเทื่อพี่น้อง กินข้าวก็ธรรมชาติของบ้านเฮานี่แหละ มีส้มตำก็มีแต่ส้มตำ ก็มีป่นก็มีแต่ป่นกับผัก เท่านั้นล่ะแนวกินเนาะ เลือกกินไม่ได้พี่น้องมีหยังก็กินอะ ปอกหลายแล้วซดกินบัดนี้ ส้มตำกับ เม็ดกระถินใส่กัน อืม ขนมจีน อืม แซ่บคือเก่า ถั่วแห้ง หมากถั่วแห้นี่ถ้าเป็นเม็ด เพิ่นสิ ก็เม็ดบักถั่วแหละพี่น้อง อืม ถั่วแห้นี่ต้องกินกับป่น กับแจ่ว
สิบบาทนะเดี๋ยวเงินเลิกโรงเรียนนะซื้อขนมปังตังซื้อน้ำ
ถ้ากินกับส้มตำไม่เข้ากัน
ขอตังค์ไปก่อนซื้อน้ำกิน
กินแบบนี้พี่น้อง อืม บอกแล้วต้องกินแบบนี้ <laughs> กิน กินคือเป่าแคน อืม
วันนี้จะจะเอาไปใช้เครื่อง เครื่องนั้นต้องเปลี่ยนจอดูอ่านอ่านไม่เห็นหรอก มันรวนไอ้หน้ามันลายไอ้นั่นน่ะกระจก จอมันแตก
กินทุกวันพี่น้อง ส้มตำ กินได้ทุกวัน กินทุกวันก็กินทุกวันอร่อยทุกวัน อาหารหลัก คลิปนี้กินส้มตำพี่น้อง ส้มตำกับขนมจีน คนเดียวก็คงไม่หมดหรอกเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มากินกับยายจันทร์ กราบขอบพระคุณค่ะที่มารับชม คลิปกินส้มตำกับขนมจีนจ้าเจอกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย